คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
เอาละครับผมนะพบกับผมอีกแล้วนะฮะกับแอด9นะฮะ โอ้ยในช่องซอสพาเพลิน เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเกมมวยไทยนะของผมนะฮะ เกมมวยไทยในค่าย PG นะครับผม
เลยเล่นงานที่ มีโอกาส
ทุน500ฮะทุน500เดี๋ยวใส่ไป10 บาทเลยนะฮะจัดไปเลยนะจัดอย่างเดียวเลยอะ มุบเข้าไปมุบเข้าไปสวย อยากจะบอกว่า
โอ้ต้องบอกว่าร้อนใจ
เกมมวยไทยเป็นเกมที่จ่ายดีเกมหนึ่งนะ ในความคิดผมนะฮะ อึ๊บอึ๊บบันไป จบสวย ยังมาอยู่ครับยังไหลอยู่ โอ้ยอะไรวะ โอ้โหอะไรเนี่ย
ใจจริงๆครับ
แต่โอเคฮะถือว่ายังตอนนี้ยังจ่ายดีอ่ะจ่ายดีอยู่นะจ่ายดีอยู่นะ10 บาทไม่ขี้เหร่จ่ายไม่ขี้เหร่เลย เอ๊บเอ๊บ เกงมวยมาดิ สวย ไหลไปไหลไปเอ้าโห วายมาอย่างงี้ไม่ได้ใช้ว่ะ ไม่ได้ใช้อีกแล้วโอ้ กดไปยาวๆฮะค่อยๆกดไปนะฮะค่อยๆกดไปนะฮะค่อยๆเตาะมันไปนะฮะ โอ้ยวายโอ้โหตัวนั้นมันไปทำไมข้างหลังวะเนี่ย จริงแล้วมันต้องมาอยู่ข้างหน้าอยู่กองรวมกันดีโอ้โหกองอะไรข้างหลังวะตัวเดียว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป วายมาโอ้โหยังดียังได้ใช้อยู่นะยังได้ใช้ยังจ่ายอยู่นะยังจ่ายอยู่
แรกโดนเล่นงานต้นเขามีอาการ
ไม่จ่ายก็ตายดีครับ
ออก
อึ๊บเข้าไปมาอยู่แถวหน้านี่แหละนี่มันต้องมาแบบนี้ดิ คือถ้ามันมาอยู่แถวหน้านี่คือได้ใช้แน่นอนอ่ะคือยังไงก็ได้ใช้นะ มันอยู่ทำไมข้างหลังอ่ะ อึ๊บอึ๊บ จ่ายมาไอ้หนู จ่ายมาดิ โอ้โห โย่ ปู้เนี่ยสวย เอ้ยเอ้ย
โดนยกแรกโดนเล่นงาน
เอ้ย อย่านิ่งอย่านิ่งดิอย่านิ่งดิ อย่านิ่งดิฮะอย่านิ่งดิ
ต่อ
นิ่งทำไม ฮึบไป ดูมันหมุนดูมันหมุนดูมันหมุนโอ้โห อะไรวะเนี่ยเน็ตโคตรกากเลย อะไรอ่ะโอ้โหเน็ต โอ้โหหลวงพ่อเล่นกูอีกแล้ว ฮึบเอาไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหไวนี่ไงโคตรสวยครับผมนะต้องบอกว่ามาดีจัดเลยวันนี้ นักมวยน่าจะฟิตว่ะวันนี้นักมวยน่าจะฟิตว่ะ
โอ้ต้องบอกว่าร้อนใจจริงๆครับ
ต่อยแตกจ่ายต่อยแตกจ่ายอย่างเดียวครับผมนะ วันนี้ถือว่ามาดีครับผมนะฟิตปังฟิตปัง เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย โอ้โหสวย ทีวะอีกทีวะ auto ไปฮะ50รอบนะฮะ auto ไปเป็น30นะฮะ auto ไป50รอบนะ หมดก็หมดนะถ้าจะหมดก็ต้องหมดนะเดี๋ยวมาวัดดวงกันไป ไปดูกันว่า auto 50รอบเป็นไง เอาเข้าฟรี
โดนยก
ตั้งนานไม่เข้าวะ auto ปุ๊บเข้าฟรีปั๊บเลยรั่วเลย
สองมาพลาดเกียร์สอง
จ่ายนะเป็น30นะ เอ้ยวายมาอีกดิ โอ้โหวายไม่เกิดเลยว่ะ <coughs> วายไม่เกิดเลยว่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ วายมาตอนหลังๆเนี่ยนะ รั่วเลย จ่ายไม่ได้ถือว่า ก็เอาได้อยู่แหละจ่ายก็มันจ่ายอะนะมันจ่ายมาก็ยังโอเคอะ900ก็900โอ้โห
โอ้ต้องบอกว่าโดนยกแรกโดนเล่นงานที่ต้นขาซ้ายมีอากาศ
อ้าวอีกแล้ว โอ้โห
ยกที่สองมาพลาดเกียร์ศอก โอ้ต้องบอกว่าร้อนใจจริงๆครับ
ไป auto มาอีก50รอบฮะ auto มาอีก50รอบ โอ้
โดนยกแรกโดนเล่นงานที่ต้นขาซ้ายมีอากาศยกที่สองมาพลาดเกียร์ศอก
เบื่อจริงว่ะ เอา เอ้ยโอ้โห หลวงพ่อโอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์นะเนี่ย30รอบไปพอ30รอบพอ ปิดเทอร์โบนะปิดเทอร์โบ เอาเข้าฟรีอีกแล้วเอาโหเปิดเทอร์โบเข้าฟรีเฉยเอาเฮ้ย โอ้
ต้องบอกว่าร้อนใจจ
นักมวยมาสวยปุ๊บเข้าไปนี่แหละครับผมนะฮะมาก่อนเนี่ยมาก่อนไงก็จ่าย บอกให้เลยมาก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมาอยู่กองอยู่เนี่ยกองอยู่ข้างหน้าเนี่ยดีกว่า มันจ่ายแน่ๆไง ขอแถว2ช่องกลางได้ไหม วายอ่ะเอ้ยนักมวยมา นักมวยมาโอ้โหนักมวยไม่มาวะ นักมวยนั่นแหละครับผมไม่ต้องไปไหน มึงอยู่แถว3โอ้โห มีป่ะมีนักมวยไหมอ่ะโอ้โหดอกนี้ก็ไป สวยครับเงินรางวัลก็โต930 บาท สวยอยู่สวยอยู่ มาอยู่ตรงไหนมาอยู่ตรงไหนโอ้โห อย่างนั้นเอาไว้ เอาสุดท้ายก็ยังจ่ายนะครับผมนะ877 บาท สวยจัด เงินรางวัลรวม 3,370 บาท เป็นไงล่ะเข้าฟรีรอบนี้เด็ดจัดนะฮะก็โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมพอดีกว่าฮะอุตส่าห์จ่ายมาแล้วเข้าฟรีจ่ายมาแล้วนะฮะ
บอกว่าเร้าใจจริงๆครับ
ใครอยากตามก็ใต้คอมเมนต์เลยนะฮะวันนี้บ๊ายบายครับ